ค่ะก็ หลังจากที่ทางช่องสามนะคะได้ปล่อย teaser ตัวอย่างของรากบุญ สอง ตอนรอยรักแรงมารไปแล้วนะคะของค่ายทีวีซีนค่ะซึ่งก็เป็นผลงานของผู้กำกับพี่สงธราธรนะคะ บอกว่าภาคนี้ค่ะจะมีความเข้มข้นมากกว่าภาคแรกทั้งมีการเพิ่มตัวละครใหม่ๆนะคะอย่างน้ำผึ้งณัฐริกาแล้วก็วุ้นเส้นด้วยที่จะมาทำให้เกิดเหตุการณ์มากมายแล้วก็พัฒนาการความรักของพระเอกนางเอกซึ่งภาคนี้นะคะพระเอกของเรื่องก็คือไมค์ พิรัชต์นี่ก็รับบทพาลาพินเหมือนเดิมเนี่ยนะคะก็จะมีอาการคือความจำเสื่อมจำคนรักก็คือมาร์กี้เนี่ยไม่ได้นะคะ
ว่า แปด กรกฎาคมนี้นะครับผมทุกคนก็จะได้ชมกันแล้วนะครับกับรากบุญตอนรอยรักแรงมารนะครับผมก็ไว้เจอกันครับกับพวกเราทั้ง สี่ คน มาร์กี้ด้วย
อ๋อ
มาร์กี้ด้วย แล้วก็เอ่อนักแสดงสมทบอื่นๆอีกมากมายนะครับผมแล้วก็ ตัวละครอื่นๆที่อยู่ในภาคเก่าก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ครับผม
ตื่นเต้น
ยังไงก็ติดตามด้วยนะครับ ตื่นเต้นกันมากๆเลยนะครับ ภาคสองนี้นะครับผม
ภาคนี้ตอนรอยรักแรงมารสนุกขึ้นเข้มข้นขึ้นน่าลุ้นมากยิ่งขึ้นน่ากลัวมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับ
ตัวละครใหม่ขึ้น ใช่ครับผม เจอกันครับ
เห็นบอกว่าจะมีการเพิ่มพวก ซี จี Effect ต่างๆด้วยนะคะน่ากลัวมากค่ะติดตาม